Good morning, student. I will teach English ABCD นะ เขียน ABCD ก่อน A บน ลงไป แล้วก็ก้มๆ แล้วก็ออกมา B ข้างบนนะ ลงไป B แล้วก็ก้มๆ C start ข้างบน เขียนก้มๆ D เขียนก้มๆ ก่อน D แล้วก็ไปข้างบน แล้วก็ลงมา E ข้างในนะ start ข้างใน E เขียนแบบนี้ โอเค I E F F ข้างบนก่อน F บนล่าง แล้วก็ติด G ข้างบนนะ เขียนก้มๆ ก่อน แล้วก็ลงไป แล้วก็ลงมา G H ข้างบน H บนล่าง แล้วก็ก้มๆ I ข้างบน ลงไปข้างล่าง แล้วก็ใส่จุด I J ก็เหมือนกัน บนล่าง J ข้างบน ลงมา แล้วก็ก้มๆ J ใส่จุดด้วยนะ อันนี้ไม่มีจุด ใส่จุดด้วย K ข้างบน ลงไป แล้วก็ใส่ตัวนี้ แล้วก็เขียนตัวนี้ I บนล่าง start ข้างบน ลงไปข้างล่าง L sorry นะ ไม่ใช่ I L อันนี้ตัว L บนล่างนะ โอเค M start ข้างบน ลงไป แล้วก็เขียนกลมๆ M N ข้างบน ลงไปข้างล่าง แล้วก็กลมๆ N O ก็ข้างบน O กลมๆ P ข้างบน ลงไปข้างล่าง P แล้วก็ใส่กลมๆ ด้วย Q ก้มๆ ก่อน ก้มๆ เขียนก่อน Q ลงไปข้างบน ลงมาข้างล่าง R ข้างบนนะ R แล้วก็ใส่แบบนี้ S ก็ข้างบน start start S S กลมๆ แล้วก็กลมๆ T ข้างบน ลงไปข้างล่าง T ติดเลย U ก็ข้างบน start U แบบนี้ ข้างบน ลงมา กลมๆ ไปข้างบน แล้วก็ออก V ก็ข้างบน start V ข้างบนข้างล่าง แล้วก็ลงไปข้างบน W W ก็เหมือนกัน start ข้างบน เขียนแบบนี้ ลงไปข้างล่าง ไปบน ล่าง แล้วก็บน โอเคนะ W บน ล่าง บน ล่าง บน โอเค X ก็ข้างบน start ข้างบน เขียนแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้ โอเค Y ก็ start ข้างบน Y แล้วก็อันนี้ก็ข้างบน แล้วก็กลมๆ นิดหน่อย Z ก็ข้างบน เขียน Z or Z เหมือนกันนะ Z ก็เหมือนกัน Z ก็เหมือนกัน เขียนข้างบน แล้วก็ลงไปข้างหลัง แล้วก็ไปขวา โอเค อ่านด้วยกันนะ ออกเสียงอาจารย์สอน A B C D E F ไม่ปิดเปิดนะ F G H I J K L M ปิดเปิดนะ M N O P Q R S T U V W X Y Z โอเค แค่นี้นะ Thank you. Write apple. A กลมๆ ก่อน แล้วก็ปิด ไปข้างบน ลงมาข้างล่าง P start ข้างบน บนล่าง ลงไปข้างหลัง แล้วก็ใส่กลมๆ P บนล่าง start ข้างบน ลงไปข้างหลัง แล้วก็เขียนกลมๆ L start ข้างบน ลงมาข้างล่าง หยุด ตัว E เข้าข้างใน แล้วก็เขียนกลมๆ แล้วก็หยุด This is called apple. Watermelon. Not melon นะ watermelon. W start ที่นี่ ลงมา ไปข้างบน ลงไป แล้วก็ไปข้างบน โอเค A เขียนกลมๆ ก่อน แล้วก็ลงไป แล้วก็ลงมา T ข้างบน ลงไปข้างล่าง แล้วก็ติด E เข้าข้างใน แล้วก็เขียนกลมๆ แล้วก็หยุด ตัว M start ข้างบน ลงไปข้างล่าง เขียนกลมๆ ลงไปข้างล่าง เขียนกลมๆ ลงไปข้างหลัง แล้วก็เขียนกลมๆ ลงไปข้างหลัง อ๋อ อาจารย์ลืมตัว R ตัว R start ข้างบน ลงไปข้างหลัง แล้วก็กลมๆ นิดหน่อย ตัว M start ข้างบน ลงไปข้างหลัง เขียนกลมๆ ลงไปข้างหลัง แล้วก็กลมๆ ลงไปข้างหลัง ตัว E เข้าข้างใน เขียนกลมๆ แล้วก็หยุด ตัว L start ข้างบน แล้วก็ลงไปข้างหลัง แล้วก็หยุด ตัว O ข้างบนเหมือนกัน start ข้างบน เขียนกลมๆ and ปิดกลมๆ N start ข้างบน ลงไปข้างหลัง แล้วก็เขียนกลมๆ แล้วก็หยุด L start ข้างบน ลงไปข้างหลัง แล้วก็หยุด ตัว E เข้าข้างใน เขียนเส้น แล้วก็เขียนกลมๆ แล้วก็หยุด ตัว M start ข้างบน ลงไปข้างล่าง เขียนกลมๆ ลงไปข้างหลัง เขียนกลมๆ ลงไปข้างหลัง สองกลมนะ ตัว O start ข้างบน เขียนกลมๆ แล้วก็ปิดตัว O ตัว N start ข้างบน ลงไปข้างหลัง แล้วก็เขียนกลมๆ ลงไปข้างหลัง ตัว N Orange ตัว O start ข้างบน เขียนกลมๆ แล้วก็ปิด ตัว R start ข้างบน ลงไปข้างหลัง แล้วก็เขียนกลมๆ ตัว A Start ทีนี้ start ข้างบนก็ได้ Start ข้างบน เขียนกลมๆ แล้วก็ปิด ลงไปข้างบน ลงมาข้างล่างนิดหน่อย ตัว N start ข้างบน ลงไปข้างล่าง แล้วก็ลงไปข้างบน เขียนกลมๆ ลงไปข้างล่าง G กลมๆ ก่อน เขียนกลมๆ ปิด ลงไปนิดหน่อย ลงไปข้างบนนิดหน่อย แล้วก็ลงมาข้างล่าง เขียนกลมๆ ตัว E เข้าข้างใน เขียนกลมๆ แล้วก็หยุด ออกเสียงนะ This picture, apple. This one, watermelon. Watermelon, not melon นะ Watermelon. This picture is lemon. Lemon. This picture is orange. Orange. Okay. Apple, watermelon, lemon, orange.